แรกที่ Giant's Causeway มรดกโลกที่สวยเกินบรรยาย วันนี้นะคะเราจะไปตะลุย Giant's Causeway ที่ Northern Ireland ซึ่งเป็นมรดกโลกของ
ซึ่ง
UNESCO นั่นเอง เราได้เดินทางด้วยรถไฟนะคะ จากสถานีเบลฟาสต์ จากนั้นนะคะก็ต้องนั่งรถบัสนะคะ ต่อมายังที่ Giant's Causeway นั่นเอง บอกเลยว่าวิวระหว่างทางนี่คือสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นตึกแล้วก็ธรรมชาติใดๆ อันนี้นะคะ เราก็เกือบจะถึงแล้ว จากนั้นเมื่อถึง Giant's Causeway นะคะ เราก็เลือกได้ว่าจะนั่งรถไปต่อหรือว่าจะเดินนะคะ ส่วนกันนี่เนี่ยเลือกเดินเพราะว่าอยากสัมผัสธรรมชาติจริงๆ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศในช่วงปลายมิถุนายนนะคะ ถือว่าอากาศกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้หนาวนะคะ ใครมาช่วงนี้ก็ช่วงมิถุนายนนะคะกำลังโอเคเลย ถึงแล้วคือแบบว้าวมากๆทุกคนสัมผัสธรรมชาติแล้วก็ทะเลนะคะ แล้วก็แบบอากาศคือดีสุดๆ การมาชมนะคะ ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วได้มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่ดีเวอร์แบบนี้นั่นเองส่วนใครจะมานะคะ
ส่วน
แนะนำว่าให้เช็คสภาพอากาศนิดนึง เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยอาจจะแบบไม่สนุกเท่าที่คิด ส่วนรองเท้านะคะ ก็ให้ใส่รองเท้าผ้าใบที่โอเคหน่อยนะคะ เพราะว่ามันแอบลื่นนิดนึงทุกคน ถ้าพกน้ำเปล่ามาจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราต้องเดินกลับแล้วเราคือต้องเดินขึ้นเขาแบบนี้เลยทุกคน แต่ถึงจะเหนื่อยนะคะ ก็ประทับใจกับทริปนี้มากๆนะคะ ใครมา ยู เค นะคะ ต้องแวะมา Giant's Causeway บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน